สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารทางการเมืองที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 สภาผู้แทนราษฎรนะครับ โดยคุณเรืองไกรนั้นได้พูดถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ได้ไป ลงรับเรื่องร้องเรียนและให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทำให้เกิดความสับสนเข้าใจผิดว่าในชั้นกรรมาธิการสามารถรีดไขมันเอางบประมาณไปโปะตรงนั้นตรงนี้ได้ ทางด้านคุณเรืองไกรก็บอกว่านายพิธาพูดแบบนี้ไม่ถูกต้องซึ่งในชั้นกรรมาธิการสามารถแปรยติ ตัดงบประมาณได้ต้องทำความเข้าใจในชั้นกรรมาธิการการที่นายพิธาเนี่ยจะมาเป็นกรรมาธิการต้องรู้กรอบกฎหมายจะมาพูดรอเสียงเพราะพูดไปเรื่อยไม่ได้ซึ่งงบประมาณเป็นเรื่องของหน่วยงานที่ขอรับงบประมาณอ่านกฎหมายการเงินการคลังกฎหมายวิธีการงบประมาณแตกฉานหรือยังซึ่งต้องยึดตามคำขอหน่วยรับงบประมาณอยู่ดีๆจะมาบอกว่านำงบไปโปะนู่นโปะนี่ประชาชนมาขอชื่อ ของมาเข้าชื่อของงบประมาณชื่อของงบประมาณได้มันไม่ใช่ ซึ่งไม่ใช่หน่วยรับงบประมาณนายพิธาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณเรืองไกรนั้นเนี่ยครับก็ออกมาฉะไปยังทางด้าน ในส่วนของทางด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับบอกคือไม่รู้เรื่อง ไม่รู้กฎหมายแล้วมั่วนะฮะการที่จะมาทำหน้าที่ต้องรู้กฎหมายซะก่อนไม่ใช่พูดไปเรื่อยมันจะทำให้ประชาชนนั้นสับสน คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าคนที่จะอาสาตัวมาเป็นผู้นำของประเทศนะครับแต่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทำอะไรแบบ ไม่ได้เคารพกฎหมายไม่ได้เคารพข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความสับสนนะครับจากกรณีที่คุณพิธานั้นเนี่ยนะฮะลงไปรับเรื่องร้องเรียนจากคนกลุ่มนึงเนี่ยที่บอกว่าจะต้องไปเอางบประมาณจากบางส่วนนั้นไปดูแลคนที่เขานั้น เรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง นะครับก่อนหน้านี้ก็นี่แหละเป็นที่มาที่ไปทำให้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนั้นก็ออกมาซัดกลับไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ว่า สิ่งที่ทำนั้นไม่ถูกต้อง หัดไปอ่านกฎหมายการเงินการคลังกฎหมายวิธีงบประมาณให้แตกฉานเสียก่อนก่อนที่จะมา ดำเนินการอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอย่าให้มันทำให้ประชาชนนั้นเกิดความสับสนก็ไม่รู้ล่ะครับคนรุ่นใหม่ก็อาจจะชื่นชมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่ว่าการกระทำอะไรที่มันฝืนข้อกำหนดการกระทำอะไรที่มันไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีไม่รู้กฎเกณฑ์ ก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ดูเอาแล้วกันครับคุณผู้ชมครับว่า คนแบบนี้ยังเหมาะ ที่จะ ชูให้เป็นผู้นำหรือไม่อย่างไรอาสาตัวจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นผู้นำประเทศแต่ไม่ได้แตกฉานในเรื่องราวที่ควรจะเป็นที่ควรจะทำ ก็ พิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นจะคิดอย่างไร นี่ฮะจากข้อมูลของคุณเรืองไกรก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า สิ่งที่คุณพิธาทำไปนั้นเหมาะสมหรือไม่อย่างไร